ออกมานอกบ้านบ้าง ดูดิ รอยตีนกวาง มาเอาอากาศ ถ่ายเทบ้างในบ้านมันอดอดอู้ หิมะหยุดตกแล้ว มีแต่รอยเท้ากวาง นี่รอยเท้ากวางนะเนี่ย กวางมันเดิน มาหาของกิน นี่อะไรมันกิน มืดนะ แต่หิมะยังขาว บ้านผู้คนก็จะเปิดไฟกันสวย ดูมีแต่รอยเท้ากวาง มันจะมืดมองไม่เห็น ที่เป็นรอยๆเท้ากวาง มากินกุหลาบแม่นา เห็นรอยเท้ากวางป่ะนะ เนี่ยรอยเท้ากวางมายืนกินต้นกุหลาบ กลางคืนมันต้องใส่เดินกันสนุกเลย โอเค ออกมาให้ดู ออกมาข้างนอกบ้าง รอยเท้ากวาง บ๊ายบายจ้ะ